ความตายผมว่าทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับมีความกลัวไม่กลัวนะครับ มีเงินเป็นพันล้านก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เคสที่เข้านิติเวชเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณปีละ 6,000 ณ ตอนนั้นผมจำไม่ได้ประมาณสัก60 เคสช่วงปีใหม่นะครับต่อวันเลยนะครับ ศพทุกเคสเนี่ยเป็นอาจารย์สำหรับผมหมดนะครับ สวัสดีครับผมดาบตำรวจบรรจงทองให้ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่กลุ่มงานนิติพยาธิทำหน้าที่ผู้ช่วยแพทย์ผ่าศพครับ ความตายผมว่าทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับความตายนี่ยังไงทุกคนก็ต้องตายมีทุกรูปแบบนะครับที่เข้ามาที่สถาบันนิติเวชวิทยาชันสูตรนะครับมันมีตั้งแต่ส่วนมากจนตายไม่ทราบเหตุรถชนก็มีบ้างนะครับที่ว่ากรณีถ้าว่าญาติเขาฆ่าตัวตายอย่างนี้เขาไม่อยากให้ผ่าด้วยกฎหมายแล้วเขาต้องให้อำนาจหน้าที่ในการแพทย์เพื่อจะมาผ่าพิสูจน์ศพนะครับก็อาจจะสงสัยในการตายหรือมันไม่มีสาเหตุที่มองว่าการเสียชีวิตเป็นยังไงก็ต้องมาผ่าพิสูจน์ครับตอนหน้าที่หลักนี้ผมก็เป็นผู้ช่วยแพทย์แต่หน้าที่หลักจริงๆก็ต้องเป็นอาจารย์แพทย์อาจารย์หมอที่ท่านที่จะพิจารณาดูว่าเคสนี้เป็นอะไรยังไง คดีใหญ่ๆตั้งแต่ผมมาที่นี่ครั้งแรกเลยที่ผมไปเลยก็เครื่องบินตกที่สุราษฎร์แล้วก็มาใหญ่ๆก็สึนามิผมไปสึนามิตั้งแต่คืนวันที่เกิดเหตุเลยครับณตอนนั้นเขายังช่วยเหลือกันอยู่เลยครับผมไปจังหวัดกระบี่คือณตอนนั้นมันจึงฉุกละหุกเพราะว่าบ้านเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับสึนามิมาก่อนใช่ไหมครับศพกว่าจะขึ้นมาได้ช่วงเช้านี่คนไปค้นหาช่วงบ่ายก็เอามาเรียงเลยยาวเนี่ยเราก็ต้องมาตรวจพิสูจน์ เคสที่เข้านิติเวชเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณปีละ 6,000 อยู่กับนี่มาตลอดเลยครับใช่ของเราบางทีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็มีทุกวันนะครับส่วนมากโรคที่ส่งทางนิติเวชส่วนมากจะเป็นโรคหัวใจนะเส้นเลือดตีบกล้ามเนื้อหัวใจตายอย่างเงี้ยก็ใจหัวใจขาดเลือดอย่างเงี้ยผมว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ส่งมาไม่ทราบเหตุ แต่ลองมาน่าจะเป็นพวกอุบัติเหตุก็ช่วงเทศกาลจะเยอะครับณตอนนั้นผมจำไม่ได้ประมาณสัก60 เคสช่วงปีใหม่นะครับต่อวันเลยนะครับ เคสแรกนะครับก่อนจะลงมีดเนี่ยคือมือไม้มันสั่นหมดนะครับเราไม่เคยมาก่อนครับเห็นร่างคนเนี่ยมือก็สั่นๆไปมีความกลัวไม่กลัวนะครับเป็นปีเหมือนกันนะครับที่จะทำใจตรงนั้นตอนนั้นได้ก็นานนะครับหลายเคสเหมือนกันครับกว่าที่ผมจะทำออกมาได้ครับ ทีนี้พอทำนานๆมามันก็เริ่ม คุ้นชินกับ สิ่งที่เราทำ ครับจรรยาบรรณอย่างนี้เราต้องเคารพต่อร่างผู้วายชนทุกคนนะครับทำเหมือนเขาเป็นญาติเราแล้วมีอะไรเราก็ อย่าไปพูดเกินเลยอะไรที่มันสิ่งที่ไม่ดีกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องเอา ความรู้สึกของญาติญาติเขาเสียชีวิตยังไงเราบางทีเรายังไม่กล้าถามเลยไม่อยากไปก้าวก่ายตรงนั้นนะครับว่าเขาเป็นอะไรมาศพทุกเคสเนี่ยเป็นอาจารย์สำหรับผมหมดนะครับเพราะว่าแต่ละเคสบางทีมันไม่ได้เหมือนกันบางทีเคสยากง่ายเงี้ยเราก็มองเขาเป็นอาจารย์ใหญ่หมดทุกคนนะครับเพราะว่าบางทีเขาก็ให้สิ่งที่เราไม่รู้จักเคสนี้เราไม่เคยเจอนะผ่าแล้วเอ้ยเคสนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เคสนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันครับ ผมมองว่าทุกเคสที่ผมผ่าชันสูตรเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่สำหรับผมครับ ที่จะมาทำเป็นชันสูตรใช่ไหมครับอย่างนั้นต้องมีใจรักอย่างเดียวก่อนอันดับแรกเรื่องความรู้ความสามารถเรามาฝึกได้ครับมาแรกทุกคนก็ไม่อยากมาทำงานเกี่ยวกับศพใช่ไหมครับแต่เมื่อเรามาทำแล้วเราต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดทำเสมือนเขาเป็นญาติเราผดุงความยุติธรรมให้เขาดีที่สุดหาสาเหตุการตายให้เขา ยังไงคนเราว่าจนรวยมีเงินเป็นพันล้านก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เหมือนกันเพราะทรัพย์สินสมบัติอะไรเอาไปไม่ได้นะครับมีแต่ความดีความอะไรที่เราทำทุกวันนี้ ก็จะเอากลับไป เพราะทุกอาชีพมีคุณค่า ผมดาบตำรวจบรรจงทองให้ผู้ช่วยแพทย์ผ่าศพ